คนเล่นฟุตบอลเตะฟุตบอล เพื่อที่จะให้เข้าประตูกันเนี่ยเริ่มต้น จากขวาสุดแล้วก่อนแล้วกันครับนะ
ไม่เอาคนสวยๆหน่อย
คนสวยๆคนสวยๆ อ้าวอันนี้ต้องถาม อันนี้เป็นปัญหามากนะฮะความงามเนี่ย What is beautiful เนี่ย is a question is very questionable เอา ยังไงเราเอาคนสวยก่อน
มันเป็นกรรมของผู้หญิงคนเดียวที่นั่งอยู่ระหว่างผู้ชายใช่ไหมคะต้องเริ่มต้นก่อน ก็ก่อนจะพูดอะไรนะอ๋อเมื่อกี้ก็อาจารย์ก็แนะนำได้สนุกสนานมากนะคะคือขำจนไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเลยงงนะคะ <laughs> ก็รู้สึกจริงๆรู้สึกดีใจมากว่าวันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้นมาพูดที่เชียงใหม่นะคะปกติจะอยู่เวทีรวมศูนย์อยู่ที่แถวกรุงเทพอะไรท่าพระจันทร์อะไรเวทีรวมศูนย์นะคะก็ คือจริงๆแล้วเนี่ย ภาพชุดที่เห็นเนี่ยคือขอเรียกตัวเองว่าเฟย์แล้วกันเพราะว่าเราก็ รู้จักในนามนี้ก็ง่ายดีนะคะเฟย์ก็ได้ไปพูดเปิดงานนะคะที่สถาบันปรีดีพนมยงค์ที่เปิดงานชื่อว่างานฝังความทรงจำก็คือก็พูดเรื่องเกี่ยวกับศิลปะไปบ้างแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ที่จะพูดหรือจะเริ่มเขี่ยบอลเตะบอล ก็อาจจะเป็นประเด็นที่เคยพูดบ้างแล้วอะค่ะก็อาจจะ ชวนพวกเรานะคะทุกคนท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายนะคะทุกคนเนี่ยอาจจะคิดเกี่ยวกับเรื่องของ ศิลปะและการเมืองแล้วกันเพราะว่าส่วนใหญ่จะทำงานประเภทนี้มันงานค่อนข้าง abstract นิดหนึ่งนะคะ ศิลปะและการเมืองแล้วก็ความเป็นการเมืองของศิลปะ คือจริงๆแล้วเนี่ย เห็นภาพเนี่ยตอนที่เห็นครั้งแรกของคุณการซีรีส์นี้เนี่ยเฟยก็จะนึกถึงว่าศิลปะเนี่ยหลังจากที่มีเหตุการณ์การเมืองของความวุ่นวายอะค่ะหรือว่าถ้าเราพูดตรงๆก็คือการสังหารหมู่เดือนพฤษภาคม 2553 เนี่ย มันมีงานศิลปะแบบใดรวมไปถึง ปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรม แบบใดบ้างที่เกิดขึ้นในสังคมไทย นะคะจนนำมาสู่อาจจะลิงก์มาสู่สิ่งที่เราเห็นรอบตัววันนี้ก็ได้งั้นเฟยก็จะเหมือนลิงก์มานิดหน่อย <laughs> ทำย่อมานิดหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะก็คือ มันจะมีขอเล่าเท้าความนิดนึงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วกันว่ามันมีมานิดคือเป็น mass media cultural manifestations อะไรบ้างในสังคมไทยนะคะก็จะมีเหตุการณ์อย่างหลังจาก คือคำถามที่เฟยจะเล่าเนี่ยเพราะว่าเนื่องจากตัวเองมีคำถามอยู่ในใจว่าหลังจากเหตุการณ์สังหารหมู่แล้วเนี่ยในโดเมนในปริมณฑลของศิลปะเนี่ยมันจะสามารถสื่อจะพูดถึงอะไรได้บ้างแล้วมันยังจะมีวิธีการในการสื่อแบบใดได้บ้างเป็นแบบเก่าที่เราเคยใช้มาหรือเราจำเป็นที่จะต้อง renew วิธีการกระบวนการสื่อความหมายต่างๆเหล่านี้ในงานของศิลปะ นะคะงั้นก็จะพยายามให้เห็นภาพร่วมกันก่อนว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะคะก็จะมี งานในส่วนที่มันเป็นเชิงปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมนะคะ อย่างเช่น ช่วงวันที่ 5-6 มีนา มีคอนเสิร์ตนะคะที่ Central World ถ้าจำไม่ใช่ Central World โทษทีที่ Emporium หรือไม่ก็ที่พารากอนชื่อ Together We Can นะคะ คือ 1 เดือนหลังจากเหตุการณ์พฤษภา 53 คอนเสิร์ตชื่อว่าร่วมกันเราทำได้ แล้วก็จะมีเหตุการณ์ที่ทุกคนรู้จักดีมาก แล้วก็เป็นหมุดปักของประวัติศาสตร์ ที่อันน่าละอายของเมืองไทยนะคะ ก็คือ Big Cleaning Day ใช่ไหมคะ เหตุการณ์เกิดไม่เท่าไหร่อันนี้ก่อน แล้วก็จะมี Together We Can Charity Day ด้วยนะ เป็นวันแห่งสังคมสงเคราะห์นะว่าอย่างเงี้ย สังคมสงเคราะห์ว่าอยากให้ทุกคนรักกันเหมือนเข้ามาเชียงใหม่แล้วก็ตกใจนิดหน่อยนี่มีป้ายเต็มทุกที่ท้องที่ไปหมดเลยว่าอะไรนะคะ อะไรนะ เฮาฮักกันใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ก็งงนิดหน่อย เอ๊ะยังอยู่กรุงเทพอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วก็มีเหตุการณ์นี้ แล้วก็จะมี เพลงป๊อปเพื่อชีวิตอะค่ะ ไม่รู้ได้ดูกันบ้างหรือเปล่าใน YouTube เยอะมากประมาณเป็น 10-20 เพลงนะ อย่างเช่น ขอความสุขกลับคืนมาของรวมศิลปิน หยุดทำร้ายประเทศไทย แอดคาราบาว มีขลุ่ยด้วย ฟังแล้วก็ สุนทรียศาสตร์จริงๆอะไรเงี้ยนะคะ มีบ้านเราจะเหมือนเดิมของเจนนิเฟอร์คิม อันนี้จะทำนองเป็นแบบทำนองไทยๆไทยเดิมหน่อย มีหลากหลาย อันแรกนี่จะเป็นป๊อปป๊อปหน่อยใช่ไหมคะ ต่อมาเพลงรวมเป็นไทยของเสกโลโซ อยากเห็นคนไทยรักกันได้อย่างเดิม ศักดาพัทธสีมา ยังงงว่าเอ๊ะเขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าเนี่ย ไปงงนะคือเคยฟังเพลงเขาสมัยวัยรุ่นเด็กๆมากนะคะอาจารย์ แล้วก็มีวิดีโอคลิปนะคะ แล้วก็มีอันนี้น่าสนใจคือจริงๆแล้วอาจจะสะท้อนเหตุการณ์วันนี้คือมี photo exhibition เป็นนิทรรศการภาพถ่าย ไม่รู้เราเห็นกันบ้างหรือเปล่า ชื่อว่าคืนรอยยิ้มให้สยาม ก็จะเป็นรอยยิ้มภาพถ่ายของเหล่าศิลปิน บรรดาเซเลบริตี้แล้วก็บุคคลสำคัญต่างๆ อันนี้อยู่ที่สยามเซ็นเตอร์ เป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วทุกคนก็ยิ้มมีความสุขประเทศไทยเรามีความสุขมาก หลังจากเหตุการณ์ที่เราได้ฆ่าคนเยอะแยะมากมาย100 คนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ และมีนิทรรศการ Heart to Heart จากหัวใจถึงหัวใจ ศิลปะ เพื่อความหวังความสุขและความรัก เคลิบเคลิ้มไหมคะซาบซึ้งเลยเนาะวันที่ 31 สิงหาถึง 31 ตุลาคม คือช่วงเวลา 6 เดือนเนี่ยมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะคะ ที่ Central World Square อันนี้ สิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าเราฟังทั้งหมดแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันมีความเป็น common ด้วยกันน่ะก็คือเทคนิคของการสื่อใช่ไหมคะกลุ่มคำที่ใช้ไม่ว่าจะเป็นความรักรอยยิ้ม แล้วก็จะมีภาพแบบที่เราไม่ต้องไปดูเราก็จะเดาได้ว่าจะมีภาพอะไร อย่างเช่นภาพคนพิการภาพเรารักในหลวง Land of Smile คนไทยเราช่วยกัน แล้วก็ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้คือจะเป็นภาพศาสนาพุทธ คือคนไทยเราเป็นคนพุทธแล้วเรารักกันผ่าน สถาบันต่างๆ เหล่านี้คือสถาบันความเชื่อ สถาบันพระมหากษัตริย์ใช่ไหมคะที่จะรวมศูนย์อำนาจไว้ความรักไว้ผูกขาดความรักไว้นะคะ แล้วก็แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย มีศิลปะที่ให้เรารักกันต่างๆเหล่านี้อีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะมีภาพของคนเสื้อแดงอยู่แล้วเมื่อเราไปดูภาพคนรักกันเนี่ยเขาต้องการสื่ออะไรคะสื่อว่ามันมีภาพที่แตกต่าง จากคนไทยรักกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นเนี่ยของภาพอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นภาพที่เรารู้อยู่แล้วคือเป็นภาพความรุนแรงของคนเสื้อแดง เป็นภาพที่เห็น การใช้อาวุธที่รุนแรงคืออาวุธไม่รุนแรงแต่ลักษณะการเสนอภาพจะเป็นภาพที่รุนแรงซึ่งอันนี้มันเป็นปรากฏการณ์ของการ คือเมื่อคุณมีเรื่องเล่าชุดหนึ่งที่คุณต้องการสื่อจากงานศิลปะสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเรื่องเล่าอีกชุดหนึ่งที่ไม่ได้บอกตรงๆแต่สื่อให้เราเห็น และอันนี้ก็คือจะเป็นประเด็นที่เฟยรู้สึกว่าเฟยคิดเกี่ยวกับเรื่องงานศิลปะคือเรื่องของอำนาจของเรื่องเล่าที่งานศิลปะนำทำให้เกิดนะคะ ซึ่งมันก็จะผูกโยงกับเรื่องของความเป็นการเมืองของศิลปะอาจจะพูดกันต่อไปแล้วอาจจะ discuss กันต่อไปอันนี้ที่เฟยพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันมีความเก๋อยู่อย่างหนึ่งนะคะที่เป็นปรากฏการณ์ของรัฐไทยแล้วก็คนชนชั้นกลางไทยก็คือมันไม่ได้มาแบบเฉยๆอ่ะ ไอ้นิทรรศการเหล่านี้มันไม่เชยเลยอ่ะมันออกจะเท่ออกจะ cool แล้วก็แนวมากเลยอ่ะถ้าเราเป็นเด็กวัยรุ่นเนี่ยเราอยากจะแนวเนี่ยเราก็ต้องภาพสิ่งเหล่านี้มันสะท้อนความเป็นเราอ่ะเพราะว่ารัฐไทยเนี่ยหรือคนชนชั้นนำไทยอะไรก็ตามเนี่ย มีความสามารถพิเศษมากแล้วก็รู้สึกทึ่งกับเขามากเลยคือเขาสามารถเอาความ cool เอา graphic design อะค่ะ มาใช้เพื่อสถาปนาเรื่องเล่าแบบนี้แล้วมันยิ่งดึงดูดคนรุ่นใหม่อะ ถ้าเกิดใครไปดูตอนวันที่เฟยจำได้ว่าชุมนุมครั้งใหญ่มาก ก่อน 19 กันยาค่ะแล้วก็ที่ราชประสงค์อะแล้วรอบๆเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยมีคัทเอาท์ใหญ่มากเป็นนิทรรศการ Heart to Heart เนี่ยแหละค่ะ Heart to Heart เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นคัทเท่มากอะคือทำเป็นรูปภาพเป็น graphic design เท่ๆแต่ที่รู้สึกว่ามันคือรัฐไทยเราเนี่ยคือเราประมาทอำนาจของ sense ทางสุนทรียศาสตร์ของรัฐไทยไม่ได้เลยคือเขาไม่ทำเฉยๆมากค่ะเขาใช้ฟอนต์นิวยอร์กเขาใช้คนที่เป็นศิลปิน ผู้นำความคิดอะเขาชอบใช้คำนี้เนาะผู้นำความคิดผู้นำศิลปะมาทำงานเหล่านี้ค่ะและเป็นความเก๋ที่แบบเก่งมากแล้วก็กำลังแล้วมันก็โยงผูกโยงกับเรื่องของการสร้างวัยรุ่นด้วยอะไม่รู้พวกเราฟัง Fat Radio กันบ้างหรือเปล่าอะเชียงใหม่เนี่ยล่าสุดที่มีงาน Fat โชว์เหนือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะค่ะมันจะเป็นสำหรับคนที่อาจจะ generation เลยไปนิดนึงมันจะเป็นรายการวิทยุของเด็กรุ่นใหม่เด็กแนวอะค่ะแล้วก็จะเป็นเพลงอินดี้อินดี้อะแล้วเขาก็จะตอนนี้ก็อรมนมาเทคโอเวอร์อะค่ะ คือโฆษณาเป็นโฆษณากอรมหมดเลยอะซึ่งแบบประหลาดใจมากว่าคือจริงๆก็ไม่ประหลาดนะก็รู้อยู่แล้วว่า คนเด็กแนวไทยนี่มักจะมีความเป็นขวาสูงอะเนาะทั้งที่จริงๆแล้วก็เป็นซ้าย
ไก่อูนี่เป็นพรีเซนเตอร์ที่
พรีเซนเตอร์ที่ดีเด็กไม่เด็กแนวไม่เอาไงแต่ว่ากอรมนเขาให้ตังค์เยอะมากแล้วเขาก็ทำแคมเปญชื่อว่าโมโซอะค่ะ
เด็กแนวไหม ไม่เด็กแนวไก่อู
ถ้าเกิดมีอยู่ช่วงนึงถ้าใครขึ้นรถไฟฟ้า BTS ที่กรุงเทพจะเห็นโมโซอะทั่วรถไฟฟ้าแล้วทำเท่มากเลยอะเป็นภาพกราฟิกนะคะ อันนี้ก็คือเป็น สิ่งที่หนูจัดแจงว่าเรียกว่าเป็น mass media culture อาจารย์
เดี๋ยวให้ไม่ขัดจังหวะหน่อยได้ไหมที่พูดมาเนี่ยฟังถ้าเอาแบบ simplify นิดหน่อยนะครับว่าไอ้ศิลปะอย่างที่ว่ามาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นดนตรีเป็น graphic art เนี่ย พูดกันอย่างตรงๆคือเป็นฝ่ายสีเหลือง
ใช่
ใช่ไหมฮะแต่ทีนี้มันมีศิลปะที่เล่นดนตรีใหญ่คอนเสิร์ตที่ธรรมศาสตร์
ใช่ยังไปไม่ถึง
นะฮะ เอายังไปไม่ถึงขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไรอาจารย์ให้อาจารย์สรุปดีแล้วเพราะไม่งั้นหนูจะพูดไปเรื่อยๆ
ขัดจังหวะก่อนคือแบบว่าเหมือนกับว่าเอ๊ะแล้วอันนี้หายไปไหน
กำลังชี้ให้เห็นว่ามันมีภูมิทัศน์ คือ landscape หลังเหตุการณ์สังหารที่มันเป็นเยอะมากใหญ่มากเยอะมากนะคะยังพูดจริงๆเราพูดไม่หมดเมื่อกี้มันเป็นพวก mass media อาจารย์ culture อะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันมีสิ่งเป็นศิลปะเพียวๆด้วยที่เกิดขึ้นอย่างเช่น งานของพวก ผู้นำทางศิลปะนะซึ่งได้รับการแบบยอมรับในระดับโลกนะคะอย่างเลิกฤทธิ์ทั้งหลายหรือว่างาน โอเปร่าซิมโฟนีวันที่5ธันวาคมใหญ่มากงานการกุศลมหาชนกอันนี้เป็นงานของฝั่งศิลปะแล้วก็จะมีที่เป็น art gallery ทั้งหลายก็ไม่พูดแล้วพูดอะไรที่มันเป็น popular
ครับ อันนี้น่าสนใจมากนะครับประเด็นนี้ผมไม่เคยมองมาก่อนเลยนะอาจจะไม่ได้เพราะไม่ได้อยู่กรุงเทพหรือว่าเพราะว่าหูป่าตาถึงกับศิลปะ <laughs> แต่ว่า ขอคือหมายว่าขอเป็นมีสนทนาตรงนี้นะฮะ คืออย่างนี้ผม คิดมานานแล้ว แล้วก็ได้วันก่อนได้คุยกับเพื่อนคนหนึ่ง บอกว่าทำไมเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะเรียกฝ่ายอำมาตย์ฝ่ายสีเหลืองอะไรก็ได้เนี่ยทำไมไม่มาสู้กันในวงใน intellectual front นะฮะ นะยกตัวอย่างนะฮะนี่เป็นการยกตัวอย่างเช่นหนังสือเรื่องฟ้าเดียวกันอ่านเนี่ยนะ ก็เป็นที่นิยมเนี่ย แต่ทำไมฝ่ายสีเหลืองเนี่ยนะฝ่ายอำมาตย์ไม่ออกมาสู้อันนี้บ้างอ่ะมีนิตยสารอะไรบ้าง
โอเพ่นไง
อืม
คือไม่นับไอ้นั่นนะไอ้
อเดไงโอเพ่นไง
STV กับวารสารจากผู้จัดการคือ ที่มองอันนี้ก็เพราะว่าเมื่อก่อนหน้านี้นะครับนานและสมัยที่อำมาตย์เฟื่องฟูโดยที่ไม่มีการตั้งคำถามเนี่ยคนที่อ่านหนังสือนะครับแล้วเป็นแบบ leading intellectual force เนี่ยในเมืองไทยคือสยามรัฐอย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะฮะเดี๋ยวนี้มีไหมไอ้แบบนี้คือหมายความว่าที่มีแรงขนาดนั้นอ่ะ อันนี้ผมคิดว่าเขาไม่สู้หรอกไอ้เวทีไอ้แนวรบทางด้านสู้กันทางปัญญาเนี่ยเขาไม่สู้คล้ายว่า
หมายถึงนำกระแสขวาเหรออาจารย์
คล้ายๆว่าถ้าเกิดขัดแย้งกันกูก็เอาตะบองตีหัวมึงกันละกันง่ายสะดวกกว่าสั้นกว่านะฮะเพิ่งมาฟังวันนี้บอกอันนี้ก็เป็นเขาสู้ทางศิลปะ
คืออันนี้เป็นสิ่งที่เคยพูดยาวอันนี้เพื่อให้เห็น landscape ร่วมและอีกอย่างหนึ่งที่เคยรู้สึกว่ามันเป็นประเด็นที่เราจะต้องตระหนักและสร้าง awareness อะค่ะก็คือว่า ในกระบวนการต่อสู้อะค่ะอาจารย์ คือเรามักจะคิดว่ามันต้องผ่านเวทีวิชาการใช่ไหมคะ อย่างล่าสุดเนี่ยเพเขียนบทความชื่อว่าศิลปะเสรีภาพและก็ประชาธิปไตย พูดถึงเรื่องคือไม่เห็นด้วยกับการเซ็นเซอร์อะค่ะลงมติชน แต่ว่าแล้วรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยก็มาเขียนลงมติชนสุดสัปดาห์ quote ถึงอันนี้แล้วก็แบบว่าให้เหตุผลที่ปัญญาอ่อนงี่เง่าว่าสมควรแล้วที่ต้องเซ็นเซอร์เพราะว่านักวิชาการเหล่านี้ไม่ได้ดูหนัง คือใช้เหตุผลงี่เง่ามากคือ insects in the backyard นะคะหลายๆคนคงจะได้ยินบ้างอะไรเงี้ยแต่สรุปก็คือคนเหล่านี้ เขาไม่สนใจที่จะสู้ในเวทีวิชาการหรอก มันไม่ใช่ channel เครื่องมือของเขาที่น่าสนใจคือเขาใช้ mass media culture แล้วรวมถึงศิลปะอะค่ะในการสร้างตระหนัก คือถ้าเกิดใช้ศัพท์ก็คือปลูกฝัง ภาพแบบหนึ่งอะค่ะแล้วมันก็ work มากเลยอะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำและสิ่งที่เรากำลังรวมกันอยู่วันนี้ก็คือสิ่งที่เรา เห็นนะคะว่า พลังความเป็นการเมืองของงานศิลปะแล้วก็ cultural manifestations อะมันมี impact สูงที่บางทีเราประเมินไม่ถึง แต่ว่ามี impact ในระยะยาวอย่างมาก คนมักจะคุยกันแต่เรื่องรัฐศาสตร์ทางการเมืองประวัติศาสตร์ ซึ่งอันนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆอยู่แล้ว แต่ว่าคนจะไม่ฟังถ้าคนปิดใจอะค่ะ คนที่ปิดใจเขาจะไม่ฟังหรอกว่าทำไมคุณจะต้องพูดถึงเรื่องตาสว่าง เขาไม่ฟังหรอกแค่ภาพขาวดำแค่นี้มันก็สะเทือนใจเขาแล้วมีคนพูดบอกว่ามันรุนแรง คือเคยได้ยินคนดูภาพนี้แล้วบอกมันรุนแรงแต่ก็งงว่าเออมันรุนแรงยังไงอะก็คือพยายามดูแล้วดูไม่เห็นความรุนแรง แต่ว่านี่มันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ๆสำหรับคนที่ เมื่อสังคมเนี่ย เข้ามาถึงความขัดแย้งระดับหนึ่งอะค่ะ คนจะไม่มีทางอย่างคนที่เป็นเสื้อแดงก็ไม่เปิดใจที่จะฟัง ของฝั่งเสื้อเหลืองอยู่แล้วหรือในระดับทั่วไปนะคะอาจารย์เราไม่ต้องพูดถึงระดับปัญญาชนหรือนักวิชาการอะไรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย งานศิลปะและการเคลื่อนไหวทางวัฒนธรรม หรืองานที่เราเรียกว่า advocacy การสร้าง awareness เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆจริงๆในกระบวนการของการเปลี่ยนแปลงอะค่ะแล้วเราไม่ค่อยพูดถึงเรื่องนี้หรือความเป็นการเมืองของศิลปะหรือวัฒนธรรม มากพอสมควรอะแล้วแพรคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องพูดถึงและเอามาใช้ เป็นเครื่องมือที่ต้องเอามาใช้ แล้วก็วันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสดีที่จะ ปลุกระดมไฮปาร์คให้ทุกคนเป็น terrorist ทางวัฒนธรรม
น่าจะเป็นรายการที่ 40 แล้ว อันนี้น่าคิดมากนะครับ ความจริงเนี่ยฝ่ายจะเรียกว่าฝ่ายสีแดงเนี่ยก็มีเพลงนะฮะเวลาเขาชุมนุมกันก็จะเอาเพลงมาขายก็เปิดฟัง แต่เราไม่ค่อยได้ยินเพลงเหล่านี้ในทาง Public Sphere เท่าไหร่ ถ้าจะพูดไปยกเว้น สถานีวิทยุท้องถิ่นบางแห่งเท่านั้น ซึ่งก็ฟังกันในหมู่เฉพาะพวกเดียวกันว่างั้นเถอะนะฮะแล้วก็ไอ้รูปภาพแบบเนี้ยผมก็คิดว่าคนที่ดูเนี่ย มันก็คงจะเป็นคนที่มีแนวคิดทางการเมืองแนวหนึ่ง ไม่ใช่เป็นอยู่ใน ระดับสาธารณชนในวงกว้างอันนี้ผมเข้าใจอย่างนั้นก็คือแสดงว่าแม้ว่าเราจะมี ผลผลิตหรือผลงานทางด้านศิลปะวัฒนธรรมเกิดขึ้นแต่ถ้าไม่มี channel ที่จะเป็น mass media ออกไปมันก็ไม่ออกนะไม่เหมือนกับอีกทางฝ่ายนี้อย่างนั้นหรือเปล่าครับนะ
ไม่ออก ก็ด้วยค่ะอาจารย์คือจริงๆแล้วมัน ไม่รู้คิดเห็นเหมือนกันหรือเปล่าคืออย่างที่อาจารย์พูดผมก็รู้สึกมีประเด็นคือคนก็จะ มองอย่างเงี้ยคนที่จะมาดูก็ต้องเป็นคนที่มีก็เป็นเสื้อแดงอ่ะในระดับหนึ่งใช่ไหมคะว่าถ้าเกิดคนฝั่งตรงข้ามเขาก็รับไม่ได้ว่าอะไรเนี่ยแบบรุนแรงอะไรเงี้ยมันการเปิดพื้นที่มันเป็นเรื่องสำคัญแล้วเราก็รู้อยู่ว่าในสังคมไทยที่มีการเซ็นเซอร์ที่ทุกอย่างถูกผูกขาดโดยสถาบันข้างบนใช่ไหมคะพื้นที่มันไม่มีให้กับความคิดเห็นที่แตกต่าง
อืม
การสร้างที่เขาเรียกว่าเป็นวาทกรรมเนี่ยคือการสร้างที่เป็นแนวคิดหลักเนี่ยก็คือการสร้างวาทกรรมในลักษณะที่ว่าเสื้อแดงเนี่ยเป็นเหมือนพวกชนบท พวกลูกทุ่งอ่ะ ใครเคยไปโรงเบียร์เยอรมันที่กรุงเทพไหม
เฮ้ย
เพลงที่เขาเล่นส่วนมากเป็นเพลงอะไร ที่มันดิ้นกันเยอะ
อะไร
ไม่ใช่ I Will Survive เพลงลูกทุ่ง หมอลำด้วยบางที ใช่ไหมถามคนกรุงเทพหน่อยว่าเวลาคุณอยู่บ้านแล้วคุณฉลองคุณจัดงานเลี้ยงแต่งงานให้ลูกสาวคุณจัดงานอะไรคุณเปิดหมอลำคุณเปิดลูกทุ่งป่ะไม่แต่เวลาคุณเข้าโรงเบียร์เนี่ยมันดิ้นอยู่บนโต๊ะเลย ทำไมนะฮะเพราะอันนี้มันเป็นการสร้างวัฒนธรรมอย่างหนึ่งขึ้นมาคือเต้นได้เฉพาะในโรงเบียร์ ผมไม่รู้โรงเบียร์อื่นมีป่ะไม่เคยไปนะแต่ที่โรงเบียร์เยอรมันเนี่ยมี นั้นลักษณะของวาทกรรมที่ อย่างอาจารย์เฟย์พูดเนี่ยก็คือว่าหรือที่อาจารย์ชัยยันพูดว่าทำไมมันไม่มีเพลงเสื้อแดงรักคนเสื้อแดงอะไรเนี่ยทำไมมันไม่มีในเพลงทั่วทำไมไม่มีสถานีวิทยุทั่วไปเพราะว่ามันถูกตีตราใช่ไหมฮะมันถูกทำให้มันเป็นเรื่องของคนอีกระดับหนึ่งไม่ใช่คนในระดับปัญญาชนไม่ใช่คนในระดับ ที่เป็นคนเมืองที่ไม่ใช่ว่าทำเมืองที่จะ มาสนใจอะไรต่างๆนะฮะซึ่งความพยายามแบบนี้มันก็ จริงๆเนี่ยที่มีบทบาทอีกอันหนึ่งก็คือตัวสื่อกระแสหลักอันนี้ปฏิเสธไม่ได้นะฮะโทรทัศน์ฟรีทีวีทั้ง6ช่องเคเบิลทีวีทั้งหลายเนี่ยตอกย้ำความคิดนี้หมดเขาไม่นำเสนอเลยนะฮะจะไม่นำเสนอเลยหรือ
เป็น
อย่างเช่นเวลาที่เขาถ่ายภาพเนี่ยก็จะน้อยมากที่จะถ่ายภาพ
เป็นนักแปล
คนที่ชุมนุมนะฮะเวลาที่คนเสื้อแดงชุมนุมเนี่ยก็น้อยมากที่จะถ่ายภาพคนที่ชุมนุมนะฮะส่วนมากจะถ่ายอย่างอื่นๆหรือถ่ายภาพทั่วไปแต่ในขณะที่ม็อบเสื้อเหลืองตั้งแต่ปี
เป็นผู้อำนวยการศูนย์ สปช ที่ ข้อมูลการสนับสนุน
49 หรือ 51 เนี่ยจะเห็นว่าเขาถ่ายตอนเสื้อเหลืองรำกันบ้างร้องเพลงกันบ้างอะไรบ้างสนุกสนานเฮฮาแม้แต่ในปัจจุบันเนี่ยยุคนี้ก็ยังมีการถ่ายแบบนั้นมันเหมือนกับคนรวยมันรำได้มันร้องได้ แต่ว่าคนชนบทเวลาไปรำไปร้องเนี่ยมันไม่เหมาะ กับการออกอากาศอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยอีกอันหนึ่งที่อาจารย์เฟย์ก็คงต้องพูดถึง ก็คือบทบาท ของสื่อกระแสหลักเนี่ยแหละที่มันทำให้เกิดไอ้วาทกรรมทำให้เกิด การไอ้ Stigmatize การสร้างตราบาปว่าถ้าเป็นเสื้อแดงเนี่ย มันก็จะเป็นวาทกรรมรองเป็นสิ่งที่มันไม่เหมาะกับคนเมืองอะไรต่างๆขึ้นมาแม้แต่คำว่า together we can น่ะทำไมต้องเป็น together we can คำไทยเก๋ๆไม่มี
ไม่งั้นเดี๋ยวจะ คือถ้ากำลังจะผสมสองประเด็นนี้เข้าด้วยกันเนี่ยเป็นอย่างนี้ไหมครับที่อาจารย์เฟย์ว่าเนี่ยว่าไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเนียนมากแนวมากไม่ใช่แบบเฉยๆ เพราะฉะนั้นก็โดยนัยยะเหมือนกับว่าก็มีประสิทธิภาพ ใช่ไหมแต่ประสิทธิภาพเนี่ยมันควบคู่กับอย่างที่ คุณ <coughs> พิภพว่าใช่ไหมคือมีแรงส่งอะนะฮะมันไม่ใช่มี loudspeaker อยู่ที่มุมห้องแต่ loudspeaker ที่มันใหญ่มากไปได้ถึงทั่วประเทศมันก็เลยยิ่งทำให้มีประสิทธิภาพอย่างนั้นมากขึ้นหรือเปล่าอย่างนี้ได้หรือเปล่าฮะหมายถึงว่าสองประเด็นที่ยกขึ้นมาเนี่ยมันก็ถ้าควบคู่กันเอามาผสมกันเนี่ยก็จะเห็นถึงว่ามีพลังทางฝ่ายนู้นเนี่ยค่อนข้างเยอะฝ่ายนู้นแบบพูดอะไรเป็นคนละฝ่ายซึ่งความจริงก็เป็นอย่างนั้นนะ <laughs> ใช่ไหมฮะอาจารย์จะเสริม
ก็อย่างที่อาจารย์ว่านะฮะมันก็เป็นการสร้างไอ้วาทกรรมขึ้นมานะฮะภาษาที่ชอมสกี้ใช้ก็คือเป็น manufacturing consent ก็เป็นการปั้นแต่งไอ้มติมหาชนนี่แหละนะฮะเป็นวิธีการที่เขาทำแต่ผมคิดว่า ในเมืองไทยเนี่ยไอ้ manufacturing consent เนี่ยการปั้นแต่งมติมหาชนเนี่ยยังไม่ประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่
อืม
ทำไมเขาถึงต้องมีการใช้กฎหมายความมั่นคงเข้ามาประกอบไง
อืม
นะฮะเขาถึงต้องประกาศใช้พระราชกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉินตอนนี้ก็เป็นพระราชบัญญัติความมั่นคงภายในประเทศใช่ไหมฮะทำไมเขาถึงต้องใช้มาตรา
อืม
112 ใช่ไหมฮะเข้ามาก็เพราะว่าไอ้การปั้นแต่งไอ้มติมหาชนตรงนี้เนี่ยมันยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร จำเป็นที่จะต้องมีใช้กฎหมายต่างๆเหล่านี้เข้ามาควบคุมทำไมไม่ประสบความสำเร็จก็ไปถามคนเสื้อแดงดูผมว่าก็รู้ <laughs> มันไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าคนเสื้อแดงไม่กี่คนหรอกที่ร้องไอ้ Together We Can หรือรู้สึกประทับใจหรือรู้สึก convince รู้สึกถูกจูงใจกับไอ้วาทกรรม ของที่ฝ่ายรัฐหรือฝ่ายขวาสร้างขึ้นมาผมว่ามีน้อยนะฮะที่ยังมีน้อยเนี่ยก็เลยต้องมีการใช้กฎหมายพวกนี้เข้ามาควบคุมนะฮะที่อาจารย์เฟย์พูดถึงอันนี้ตอนที่วันที่19กันยาเนี่ยเป็น
อืม
วันแรกใช่ไหมที่เป็นเรียกชุมนุม ของเสื้อแดงหลังเหตุการณ์ผมจะไม่ผิด19กันยาเนี่ยน่าจะใช่เป็นวันแรกเลย และที่เขาไปเขียนตอนไอ้ตรงกำแพงนั่นแหละตรงเซ็นทรัลเวิลด์ อันนั้นน่ะเป็นการแสดงวาทกรรมของคนเสื้อแดง
อืม
และชัดเจนมากนะฮะหลายเรื่องก็เป็นเรื่องที่อย่างที่บอกถ้าไม่มีกฎหมายควบคุมเสียแล้วเนี่ยมันแพร่หลายในสังคมแน่นอนนะฮะไอ้วาทกรรมอย่างที่มันเขียนกันบนกำแพงที่เซ็นทรัลเวิลด์นะฮะ นั้นปัญหาอันหนึ่งเนี่ย ของบ้านเราเนี่ยก็คือการที่ใช้กฎหมายต่างๆเนี่ยมาจำกัดสิทธิ ที่จะมีเสรีภาพในการแสดงความเห็นนะฮะทั้งที่สิทธิ ที่จะมีเสรีภาพในการแสดงความเห็นเนี่ยเป็นสิทธิสากลเป็นสิทธิที่รัฐไทยต้องปฏิบัติตามนะฮะมันมีกติกาอย่างเช่น ICCPR เนี่ยซึ่งเป็นกติกาที่รัฐไทยลงนามไว้เราเป็นภาคีเราต้องปฏิบัติตาม ในการไม่ปฏิบัติตามเนี่ยจะต้องมีการแจ้งไปที่เลขาธิการองค์การสหประชาชาตินะฮะ รัฐไทยมีการแจ้งไว้ครั้งเดียวนะฮะที่เหลือนี่ไม่ได้แจ้งเลยนะแม้แต่ใน3จังหวัดภาคใต้เนี่ยที่ประกาศใช้อันนั้นก็ผิดหมดนะฮะ และถ้าเราดูเจตนารมณ์ของกฎหมาย ตอนนี้ถ้าใครดูข่าวแผ่นดินไหวที่นิวซีแลนด์เห็นไหมฮะเขามีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน เพราะฉะนั้นเนี่ยเจตนารมณ์ของ ไอ้การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยก็เพื่อกรณีที่มีเหตุภัยพิบัติทางธรรมชาตินะฮะเพื่อที่จะให้สามารถที่จะ เข้าไปจัดการช่วยเหลืออะไรต่างๆได้ง่ายก็ต้องมีการที่จะ อะไรหลีกเลี่ยงการบังคับใช้กฎหมายในบางส่วนนะฮะ ส่วนกฎอัยการศึกนี่ชัดเจนเลยชื่อของมันเนี่ย ชื่อภาษาอังกฤษของกฎอัยการศึกคือ martial law martial มันก็ต้องเกี่ยวกับสงครามอะไรที่เกี่ยวกับสงครามเท่านั้นถึงจะใช้ไอ้กฎอัยการศึกแต่ว่ามีการเอากฎอัยการศึกมาใช้ นะฮะในสามอย่างเช่นภาคใต้กรุงเทพเที่ยวนี้ไม่ได้ใช้ใช่ไหมอาจารย์ถ้าผมจำไม่ผิดหรือมีการใช้สั้นๆผมจำไม่ได้รู้สึกจะไม่ได้ใช้เลยนะฮะ ไอ้ martial law หรือกฎอัยการศึกเนี่ยเป้าหมายมันก็คือการเกณฑ์คนเป็นรบ งั้นกฎอัยการศึกเนี่ยหลักการที่สำคัญที่สุดของกฎอัยการศึกคือคำว่าเกณฑ์ลองไปอ่านดูนะมันจะอยู่ในมาตราแรกๆของไอ้พระราชบัญญัติกฎอัยการศึกปีพ.ศ. 2457 ตั้งแต่รัชกาลที่6นะ <laughs> ไม่เคยแก้ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ2457นะฮะ ซึ่งอันนี้เป็นกฎหมายที่เก่าแก่มากแล้วก็เป็นจุดเจตนารมณ์เดิมมันเนี่ยก็คือการใช้เพื่อที่จะเกณฑ์คน ไปทำสงครามมีแค่นั้นเองนั้นปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือการที่เราใช้กฎหมาย ผิดเจตนารมณ์ของมันผิดประเภทของมันและเป้าหมายก็อย่างที่เราทราบกันก็คือการควบคุมไม่ให้คนคิดออกไปนอกลู่นอกทางจากวาทกรรมที่รัฐต้องการให้เกิดขึ้นเท่านั้นเองนะฮะนั้นมัน อันนี้ก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากการใช้กฎหมายแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยตัว หน่วยงานหรือกลไกที่จะสามารถเข้าไป ทัดทานเข้าไปทานไอกระแสการใช้อำนาจของฝ่ายบริหารเนี่ย ก็คือหน่วยงานตุลาการ
อืม
ที่เราเรียกว่าเป็น judicial review เนี่ย
อืม
คือตัว judicial review หรือการที่ตุลาการเข้าไปทำงานก็ไม่ทำงานไม่ work เลยนะฮะการออกหมายจับการออกหมายค้นนะฮะซึ่งปัจจุบันเนี่ยหลายปีมาแล้วล่ะเป็นหน้าที่ของศาล ก็ออกกันก็อะไรกันไม่มีอะไรต่างๆนะ อย่างหลายๆเรื่องนะอย่างเช่นในเรื่องของการบล็อกเว็บไซต์เมื่อก่อนก็ไปพูดในวงที่อาจารย์ชยันอยู่ใช่ไหม ตั้งแต่ปี 51 เป็นต้นมาเนี่ย ศาลนะฮะอันนี้เป็นศาลเลยศาลเนี่ยมีไม่ใช่ศาลเจ้านะศาลจริงๆศาลเนี่ย <laughs> ออกคำสั่งบล็อกเว็บไซต์ทั้งหมดเนี่ย 74,000 เว็บไซต์ลองเดาซิว่าใน 74,000 เว็บไซต์เนี่ยเป็นเว็บหมิ่นกี่เว็บ 56,000 ก็คือเกือบทั้งหมดนั่นแหละเป็นเว็บหมิ่นที่มันตลกก็คือว่าใน 74,000 กว่าเว็บไซต์เนี่ยที่ศาลสั่งบล็อกเนี่ยศาลมีการออกคำสั่งมา100กว่าฉบับ100กว่าฉบับเนี่ยบางฉบับเนี่ย มีการสั่งบล็อกเว็บไซต์ 5,000 เว็บไซต์อย่างเงี้ย ก็คือพูดง่าย MICT ยื่นไปวันนี้ อีกวันหนึ่งเนี่ยศาลบล็อก 5,000 เว็บไซต์ขอโทษเถอะไปเช็คยังไงตั้ง 5,000 เว็บไซต์ไว้ในวันเดียว <laughs> มันจะเช็คได้ยังไงอะไรแบบเนี้ยคือเรื่องแบบนี้มันก็คือการที่ ตัวหน่วยงานตุลาการก็ไม่ได้ทำหน้าที่ในการที่จะตรวจทัดทานในการใช้อำนาจของฝ่ายบริหารมันก็ไปกันใหญ่ใช่ไหมฮะมันเป็นแล้วยังไม่นับเรื่องการแทรกแซงเรื่องไออาการปราบบอนทั้งหลายอย่างอธิบดี DSI ส่งเรื่องให้ตำรวจแล้วก็ยังขอโทษนะเสือกมาเอาความเห็นอื่นๆมาสอดแทรก